ว เอาสิเอาอ่าน้องหมิว ใส่ก่อนล่ำอ่าเป็นก่อนล่ำซอยเด้อล่ำซอยทำนองลำเพิ่นเฮาเนี่ยล่ำล่ำพอเป็นน้ำจิ้มจากก่อนหนึง
ครับ
นะครับให้อาจารย์แม็กกี้เป่าแคน หลังจากเป่าแคนจบอ่าล่ำซอยแล้วเดี๋ยวเฮาสิ ร้องเพลงหรือจะเกินก่อนได้ใส่นั่นจะว่ากันต่อไป
อ่าครับผม
เอา
เป็นขออนุญาตเป็นกอลัมน์ก่อนได้เรื่องแก้วน้ำมาของของพี่ลำเพื่อนกันละกัน
เอ อได้ลูก
ขออนุญาตใส่กอนนี้เด้อค่ะ
เออมามามวนมวน
และน่าเหลือเสือเนาะเอาหายกายนางงามเนาะลำคา แนวเบิ่งแขนเบิ่งขาใบหน้างามสะอาดเกลี้ยงคือเสียงเว้าเจ้าโกตา แล้วบ่ได้คือคนบ้านะมาเก่าคือเขาเห็น เออ มานี่เป็นคนงามสิตาวน้ำปิ่นทองอายสิตาวน้ำปิ่นทองอาย
โอ้
เกินสุดยอดครับ
เป็นมวนครับ
และน่าเหลือเสือเนาะเอาหายกายนางงามเนาะลำคา แนวเบิ่งแขนเบิ่งขาใบหน้างามสะอาดเกลี้ยงคือเสียงเว้าเจ้าโกตา แล้วบ่ได้คือคนบ้านะมาเก่าคือเขาเห็น เออ มานี่เป็นคนงาม สิตาวน้ำปิ่นทองอายสิตาวน้ำปิ่นทองอาย
อ๋อ เอ้า เสียงน้องเพิ่นคือดีแท้ครับ
เป็นยังไงจ้า
ป๊อดเพิ่ง
ผ่านบ่
โอ้คนชิงลุกเลยเพิ่งฟังครั้งแรก
ฮะ
นี่
คนจริงลุก
เสียงดีครับ
โอ้คอมเมนเตอร์เตอร์มึงดู
ได้ได้ได้ผ่านครับผ่านผ่านเสียงพุ่งออกพุ่งดี
ได้ยนบ่ โอ้ฟุ้ง
ครับ
โอ้ฟุ้งยัง
พุ่งข้อ
เอาพุ่งมันบ่
เสียงพุ่งออกเต็ม
โอ้โอ้
ออกเต็มเสียง
เสียงฟุ้งวะนะ
ครับ
โอ้เสียงฟุ้งดีดีโอ
ครับออกเต็มเสียง้เต็มดีดี
เออเอาเอาฟุ้งกับฟุ้ง
ครับ
เออเอาเอาทางนี้เลยอ๋ออ๋อแม็กกี้เพียงได้ล่ะ
ครับผม
เออคอมเมนเตอร์
ก็ถือว่าขนาดว่าน้องบ่เคยบ่เคยลำซอยเดะ
อืม
บ่เคยลำซอยเพราะว่าน่าจะมีพื้นฐานจากการลำเพลงอ่าลำเพลินเตยเสด็จหรือเปล่า
อืม
อันนี้ผมก็บ่แน่ใจแต่ว่ามันก็คล้ายๆกันนั่นล่ะ
อืม
สังอ่าวาดทำนองคล้ายๆกัน มันก็เลยคันคนคนเสียงสิมันสิเป่าง่าย
โอ้
ครับคันคันคันลำจังซี่ลำมั่นใจนิดนึงอ่ะมันสิเป่าง่าย
อืม
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเทื่อแรกแต่พ่อกับผมก็ได้ยินเด้นี่
แม่นบ่
พ่อผมก็ได้ยินน้องอ่าลำ
ครั้งแรกครับพ่อ
สุเทียก็มีแต่ร้องเนาะ
เทื่อแรก แม่นค่ะมีแต่ลองลองลำก่อนทั่วไปตาม
อืม
อ่าเพลงตลาดนำบ้าน
อืมนี่เป็นก่อนลำเพลินของน้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลินครับนี่นี่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
ครับ อันเพลงเพลงกันเพลงเพิ่นนั่นบ่
นั่นละเอาพอเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ดอก
โอ้เอา
พอเป็นสังเกตสังเกต
นั่น เอา
เอา
อืม
เคยมีความฝัน อยากออกรายการไมค์ทองคำ ทุกความจำ ความทุกข์ยากต้องจากบ้านมา เคยบ่มีหอดเงินซื้อกิน ดิ้นรนต่อสู้ปัญหา หยาดเหงื่อปนเปื้อนน้ำตา แอบมา ร้องไห้คนเดียว จะเกรงแค่ไหน แต่หัวใจข้างในอ่อนล้า อยากตอบแทนบุญคุณเลี้ยงมา ต่อสู้ชะตาเส้นทางแสนเปลี่ยว แลกเงินด้วยเสียงเลี้ยงส่งตัวเองเล่าเรียนคนเดียวดังลมพัดใจแห้งเหี่ยวย้อนทางเที่ยวเส้นเดิมยังจำมาเป็นหมอลำประจำวงหมอลำเพลินเอาเสียงแลกเงินนานฟ้อนสันแต่ใจสู้ช้ำอยากเด่นบนเวทีอยากมีมาลัยใส่ชุดงามงามอยากเป็นนางเอกหมอลำได้แต่เฝ้าถามเมื่อนั้นสิมี บ่
อ่า
อ่าโอ้
ปาด
โอ้เวอร์ชันนี้ก็
ฮะเป็นไงจ้ะ
ม่วนอีกแบบครับ
ม่วนบ่เอาคือเข้ากัน
ม่วนม่วน กับแค้นเนาะเขา
เอ้อ ก็กลัวเลียไม่เอาเลย เอาแม็กกี้
ครับผม
ปาดตัว
เออ
นักร้องไปยังไงแค้นก็ไปน้ำยังสั่นไหม
ครับ
โอ
ว่าคันคนร้องจั่งซี้มันสิไปนำง่าย
้ ห่วย <laughs> แม่นอยู่
แม่น
คนร้องจังซี่เอาสิไปน้ำงาน
ไปนำง่าย
คนร้องสิไปน้ำเจ้าหรือเจ้าสิไปน้ำคนร้อง
กลับไปนำกันนั่นล่ะ
ที่ <laughs> เออ
แล้วพอจะเปิดผ้าม่านกัง เชิญมานั่งฟังลำเพลิน ใส่กระโปรงนอกเขินเขินมาเสินกันอยู่ทั้ง หาน ฟ้อนเสินกัน อยู่ริมเออ เออ
นี่